บทขออโหสิกรรม คลิปนี้แอดมินรวบรวมบทการขออโหสิกรรมของหลายครูบาอาจารย์หลายๆองค์ เพื่อจะได้ครอบคลุมมากที่สุด หลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันท่านจะเทศสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า การขออโหสิกรรมนั้นสำคัญมาก ซึ่งท่านจะบอกว่าขอให้ทำก่อนแผ่เมตตาเสมอ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมต้องขออโหสิกรรม การขออโหสิกรรมนี้ควรทำบ่อยๆ เพราะเราเกิดมาหลายภพ หลายแสน หลายล้านล้านชาติ เราจึงไม่รู้ว่าเขาจะอโหสิกรรมให้เราเมื่อไหร่ โดยเฉพาะวันพระควรสวดเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเปิดทาง ปลดล็อกอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น หรือจะเปิดบทนี้ฟังระหว่างช่วงที่เรายังไม่มีเวลาสวดก็ได้ โดยโน้มจิตเข้าไปในบทอโหสิกรรมนี้ถ้านึกหน้าหรือจะเอ่ยชื่อคนที่เราต้องการขออโหสิกรรมไปด้วยยิ่งดี หลังจากเราสวดมนต์นั่งภาวนาตามปกติแล้ว ให้กล่าวคำอโหสิกรรมนี้ก่อนจึงจะไปแผ่เมตตา ขอขมาพระ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสัง ขมะทเมพันเต ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระพุทธเจ้า เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระองค์ทรงประทานอภัยโทษ แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ วันทามิธัมมังสัพพเมโทสัง ขมะทเมพันเต ข้าแด่พระธรรมอันเจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระธรรม เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระธรรมจงให้อภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสัง ขมะทเมพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้พระสงฆ์เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระสงฆ์จงให้อภัยโทษแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ทวารตเยนะ กะตัง สัพพัง อปะราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น เกิดวัน ที่ เดือน ปี ปีนักษัตร กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าทำผิดพลาด ได้ล่วงเกินพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระอรหันตุพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งในอดีตกาลจนถึงปัจจุบันกาล ไม่ว่าจะเป็นทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รวมถึงอุปัชฌาย์อาจารย์ ครูบาอาจารย์ มารดา บิดา ผู้มีพระคุณ ญาติและผู้ที่ไม่ใช่ญาติก็ดี เทพเทวา พระพรหม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่ทำงาน ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าบุญในคุณ เจ้ากายสังขาร เจ้าเกณฑ์ชะตา ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตายแล้วเกิดในสังสารวัฏ จะด้วยความประมาทพลาดพลั้ง เพราะความไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ จะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งที่ตั้งใจ และไม่ตั้งใจ ทั้งในภพชาตินี้ หรือในภพชาติใดๆก็ตาม ขอได้โปรด อโหสิกรรม และละเว้นโทษ งดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สรรเสริญ สติปัญญา ปณิพานธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัจจิตจะกัมมัง อสัจจิตจะกัมมังขมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดไว้ก็ตาม ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำกับข้าพเจ้าไว้ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลจิตดลใจ ให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจังไร สิ่งอุบาทอันตรายและความอัปมงคลทั้งหลาย เสื่อมสิ้นมลายหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ